สวัสดีครับยาย
สวัสดีจ้า
โอ้กินข้าวกับหยังล่ะมื้อนี้
มากินข้าวเด้อมกปลาซิวจ้ากับพะโล้หมูหมูว่านนี่ล่ะ หมูว่านเฮ็ดพะโล้หมู
โอ้หมกปลาซิวเนาะ โอ้มีแต่อาหารแซ่บๆตัวมื้อนี้นะ อันนี้อาหารลาวอีสานพื้นบ้านแท้ๆเลยนี่หากินยากเด้นี่สมัยนี้ หมกปลาซิว อันนี้พะโล้หมู โอ้พะโล้หมู ใส่ไข่ กินกับข้าวสวย โอ้กินดีปานนี้ตัวนี่ยายเจ้า ไผสิหาได้กินได้ง่ายๆหมกปลาซิวนี่หมกเองติ
จ้ามกเอง
โอ้โห
ปลาซิวก็หาบ่ได้เด้อค่ะต้องไปซื้อเขาจ้า โลละแปดสิบบาทจ้า
อุดมสมบูรณ์ปานนี้กันด้วยยายพร แม่ยายพรเด้อเจ้าอยู่บ้านอยู่ซ่อง ลูกเต้าอยู่กรุงเทพนี่โอ้ยเป็นตาลิตนสงสารเด้ คิดเห็น แต่สมัยก่อน ไปเป็นคนงานทำงานโรงงาน ตื่นเช้ามาลุกขึ้นมาอาบน้ำล้างหน้า แปรงฟันลงจากบ้าน ย่างไปขึ้นรถเมล์ท่ารถเมล์ ข้าวเด้กินแนวใด ก็ข้าวเหนียวถุงนั่นแหล้ว ที่เขานึ่งเขาน้อมใส่ถุงมาใส่กระติกมาไว้ขาย แล้วก็ซื้อหมู สเต็กหมูย่างที่เขาเสียบเป็นชิ้นๆเป็นอันๆนั่นแหละ เพิ่นเอิ้นหมูหยังหมูสเต็กบ่ ก็เทิงกินเทิงย่างแล้วครับพาไปทำงาน พอไปถึงที่ทำงานแล้วก็ เฮ็ดงานอย่างเดียวแหละครับ บ่ได้ออกจากโรงงานเนี่ยบ่ได้เห็นหยังแหละทางนอกเห็นตั้งแต่ สิ้นงาน เฮาอยู่บ้านนอกเฮาก็ได้กินดิบกินดีเฮานี่แหล้วอีตนตั้งแต่ลูกแต่เต้าแต่ลูกแต่หลานนั่นแหละไปทำงานโรงงานกว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่สตางค์ ตื่นเช้ามากับข้าวกับน้ำก็เทิงกินเทิงย่างหมูสะเต๊ะ ถ้าโรงงานใหญ่ๆมาตรฐานของเพิ่นเนี่ยก็ เข้าไปกินข้าวในโรงงาน มีแม่ครัวเขาเฮ็ดไว้ขายอยู่ ทางโรงงานเพิ่นก็อำนวยความสะดวกให้อยู่ ให้บังคับขายในราคาสุดเท่านั้นเท่านี้ ทางโรงงานเพิ่นก็ดีอยู่ คัดแม่ครัว ถ้าเฮ็ดอาหารบ่ดีเพิ่นก็บ่ให้เข้าขายในโรงงาน ขายแพงเพิ่นก็บ่ให้เข้าขายในโรงงาน ก็นับว่าดีอยู่ ก็ได้กินดีอยู่ครับแต่ละมื้อแต่ละเว็น สำหรับโรงงานที่มีมาตรฐานใหญ่ๆได้ครับ ถ้าโรงงานน้อยๆก็กินอยู่ข้างโรงงานก็แล้วแต่แล้วครับ แล้วแต่อาหารมันสิเป็นไปแหละ ลูกเต้าอยู่กรุงเทพทำงานอยู่กรุงเทพพ่อแม่ก็ คิดฮอดคิดถึงทุกคนได้ครับ ผู้ใดจากบ้านจากซองไป ไกลพ่อไกลแม่ ยังบ่ต้องคิดดอกว่าพ่อแม่สิบ่คิดถึง คือสิ คิดฮอดหลานหลายเนาะยาย กินข้าวจนบ่แซ่บคำบักใหญ่บักใหญ่ ลูกเต้าอยู่ไสล่ะยาย
ลูกเต้าก็อยู่กรุงเทพพู้นแหล้วจ้ะ
กรุงเทพนี่อยู่เขตใดล่ะยาย
อยู่เขตลาดกระบังจ้ะอยู่กระโตตลาดลาดกระบังตลาดหัวตะเข้ ใกล้ๆเยื้องกับสุวรรณภูมิสนามบินน่ะจ้ะ
โอ้
คิดฮอดแต่หลานน่ะนะ อยากไปก็ไปบ่ได้ยันโรคโควิดนี่ล่ะ
พ่อใหญ่เลาไปไสเลาคือบ่มากินข้าวนำนี่
พ่อใหญ่เวลาเรากินข้าวน่ะเก้าโมง สิบโมง
เลากินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่บ่ล่ะ
เราก็นอนหลับอยู่กินแซ่บอยู่เราก็คิดฮอดลูกฮอดเต้าเราคือกันน่ะ เด้อกินหมกปลาซิวเด้อจ้า
โอ้อันนั้นหมกปลาซิว กินกับข้าวเหนียวมันก็ของแซ่บมันแล้ว โอ้ยคิดฮอดเด้คิดฮอดหมู่คิดฮอดพวก เอาเด้อเด้อยาย สิได้อำลาพาจากเลยได้ สวัสดีครับยาย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
โอ้
ฉันก็อิ่มเลยแหละจ้ะ กินได้แค่นั้นละขึ้นหอดลูกหอดหลานอยากไปอยู่กับลูกกับหลานก็ไปบ่ได้